พัฒนาชุมชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เร่งยกระดับผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและวิสาหกิจชุมชนใช้ช่องทางการตลาดออนไลน์สร้างยอดจำหน่ายสร้างรายได้ให้มากขึ้นค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดโครงการยกระดับศักยภาพเกษตรรุ่นใหม่และผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนในการผลิตสินค้าชุมชนระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงแรมประจวบแกรนด์อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปให้มีความรู้และทักษะเกี่ยวกับตลาดออนไลน์ช่วยเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสร้างรายได้ให้มากขึ้นโดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานพร้อมด้วยพัฒนาการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผู้ประกอบการโอท็อปและวิสาหกิจชุมชนจำนวน ห้าสิบ คนเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอและพัฒนาชุมชนจำนวน สิบ คนเข้าร่วมกิจกรรมมีวิทยากรบรรยายให้ความรู้ค่ะเกี่ยวกับการจัดทำข้อมูลผลิตภัณฑ์การถ่ายภาพผลิตภัณฑ์ให้มีความน่าสนใจสร้างแรงดึงดูดพร้อมทั้งการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติจริงโดยนำข้อมูลและภาพสินค้าอัปโหลดลงในเว็บไซต์ตลาดออนไลน์จริงค่ะโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้กล่าวว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะคะมุ่งพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการให้รู้จักเทคนิควิธีการนำเสนอสินค้าให้มีความน่าสนใจผ่านทางระบบออนไลน์ซึ่งเป็นช่องทางการตลาดที่สามารถจำหน่ายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้นรวมถึงสามารถมียอดจำหน่ายที่เพิ่มสูงขึ้นอีกด้วยค่ะ